E M E
M หรือ N
T T M F
M เหรอ
T M
E M
M M
M อะไรต่อ
มึง E M E ยัง
มัน E M อย่างเดียว
E M E
T M F
เออ ใช่
T นะ
T M F
T M F ไอ้ที่ไม่ได้เว้ย
T M F เหรอ
แม่งเอ้ย
ไอ้เหี้ยกูว่าโทรศัพท์มันไม่เกี่ยวละ
ไม่มันมันไม่ใช่
เอามาเดี๋ยวกูจะแม่งละ
หรือว่าโหลดอันผิด เดี๋ยวไปดูก่อนพี่โหลดอันไหนมา
ได้แล้ว
Among Us มันก็มีแค่อันเดียวในโลก E
ขี่รถไปเรื่อยๆเลยนะหมออาร์ม
โอ้
E M
ก็ถ้าเราไอ้นี่ตรงไหนก็เล่นตรงนั้นอ่ะ
E M E T M F T M F นี่ไง ก็ไม่ได้เฮียเป็นน่ะกูว่าไม่ใช่แล้วไอ้เฮียเป็นที่เครื่องมันละ
จะเล่นอะไรดีอะ
ไม่รู้
เล่นมาขี่รถเล่น
อะไรคิดเราเล่นไปไหน
มาเดี๋ยวผมสร้างเอง
ไปลอยธง
เดี๋ยวผมสร้างเอง
ตรงตรงเราคงมีคนเล่นน้ำกันเลย
พี่ดูผมสร้าง
เออมีคนเล่นน้ำ
คนเล่นเราจะเก็บเล่นหนัง
ฉลาดตายไอ้เหี้ย
โอเคขอบคุณที่ชม มาพี่มาเล่นกัน
ร้อน
แล้วคืนนี้เล่นไม่ได้ใครเชียร์เอ้ยเชียร์ภูมิโทรศัพท์อะ
เพราะแต่มันก็ไม่ได้อะ
มาได้ละ
อ้าว
เอาพี่เข้ามา
เป็นไร
G
จะมาให้เหี้ย
G S S G
จีพ่อเขาเรียกอ่านว่าเจ
อ๋อ J เออ J เนี่ย
ไอ้เหี้ยเนี่ยหลอนนี่
J S X
S X
P D F
P B อ่ะ แล้วตัวไหน B ตัวไหน
กูว่ามึงมาดูกันเองดีกว่า
P D F
P D F P D F เหรอ
P D F
J S
ก็ J
F F
J S X P D F
อืมโอเคถูกต้อง
ถ้ากูเข้าไม่ได้กูจะตบหัวมึง นั่น มันเขียนว่า so not find the
ไอ้เหี้ยไม่มี ไง
so not find the game you are ลบคองไฟ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลองเข้าใหม่
มึงไปลบทิ้ง
โค้ด
ไม่ลองเขียนใหม่
มึงลบมึงลบทิ้งก็โหลดใหม่
โค้ด not find the game you are
มึงลบทิ้งก็โหลดใหม่
you looking for ไอสัตว์ไม่มีห้อง ชีวิต
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาเอาใหม่
ร้อน
มึง มึงลบทิ้งก็สร้างใหม่
เอาใหม่ไอ้นี่นี่เห็นไหมเอาใหม่มันต้องเปิดอันนี้ไปป่ะคุณน้องลุย
J S X
J
S X P D F
S X P
P
P
ไม่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้กูโมโห
กูไม่ได้เล่น
P นะ
เพิ่ม
P นะ
พี ดี เอฟ
ตัวอะไร
ไหนเหี้ยนะ ไม่ได้อยู่ดี
ไหน
ไม่ต้องเรียนแล้วไอ้สัตว์
ได้เลย
จะเล่นเล่นไหมเนี่ย
มึงมึงโหลดทิ้งลบทิ้งไหม
แล้วไม่ใช่แล้ว
อ่ะรหัสอะไรอ่ะ
S
S
S
อะไรเด็ดเหรอ
S
เด็ด
Q S Q U
S Q U
แล้วนึง
X D F
X
S Q
X
S พูดทีละคนดิ
X
พูดทีละมึงพูดทีละคน
ไม่รู้เรื่อง
X V F
งง อ่า X B F
S W อ่ะ W ไฟอ่ะ
เอแล้ว
ก็มีไฟอะไรวะ
อะไรเอาใหม่ไม่รู้
เดี๋ยว
ไม่ได้อ่ะ
กดไหน
จำเข้าไม่ได้
ไอ้เจ๊รอบที่สอง
มึงโทรศัพท์ใหม่ตอนที่เลยเรื่องเกมน่ะ
อ่ะก็สั่งก็สั่ง
เออพี่ก็สั่งผมจะได้ไม่ออก
สั่งไงวะ
ไม่ได้สร้างไม่ได้
ไม่เคยสร้างเลย
ไอ้เหี้ยเหนื่อย
มันต้องไงวะ
ไอ้สร้างให้
กด พี โอ อ่ะ
แย่
เดี๋ยวสร้างให้
แย่
Z
มาดึง
อืม
เข้าอยู่
ไว้
แค่
Y
ตาย
Y
เออตายเหรอ
Y G
อะไรนะอะไรนะ
Y E
Y G
Z
Y A
Z
Z อะไรนะ
Y G
Z อะไร
Z I A
Z Y G
Z อะไร A
Z Z Y G
อ่ะ
อ่ะ Z Y G อ่ะเออ
A U F
A U นะ
N E N N E N
A U F ไอ้สัส
N E N
A
อะไรนะ
U
A U F
A U S
Z Z Z อะไร
S
Z
S
Z
F F F F
เออ F F
F เออเออไอ้เหี้ยกูต้องไปเรียนอังกฤษมาอีกเยอะคงจะได้ก่อน
Z อินสตาแกรมเหรอ โอ้ไอ้ Z I G อะ
เอาจะเข้าให้หอย
เอ้าไม่ได้
Z อะไรอะ
ไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย
กลัวไม่ใช่ละ
เอาไงเอาไงวะ
กลัวไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เยอะไป
Z I G อะ
ขึ้นมา
ไอ้เหี้ยโก้
Z อินสตาแกรมเหรอ
เชี่ยเนี่ยนี่คุณดู
ไอ้ถ้าคือแค่อินสตาแกรม
อ่ะพี่รับได้
มา
วางโทรศัพท์นี่ก่อนนะ
อ่ะ
มึงเอาให้คุ้มมึงจะไปเอาประกันใช่เหรอ มึงเอาให้คุ้มเลย
นี่คือหนทาง ที่จะซื้อโทรศัพท์ใหม่
Z Y
J
เอา
Z Y G เหี้ย Z Y G A U
A U N
A U F
โอ้ โกเข้ายังอ่ะ
อะไรอะ
ไอ้เหี้ยมันเข้าไม่ได้อะ
เออทำไมวะ
ไฟภูมันเข้าไม่ได้
อ่ะแล้วพี่โกสร้างพี่โกสร้าง
สร้างตรงไหน
เอ้ยกูสร้าง
กูไม่เคยสร้าง
ตรงกลาง
ไอ้มอเอาไปสร้าง
สร้างตรงกลางสร้างตรงกลาง โยนพี่โกโยน
เอาไอ้เหี้ย
ไม่มึงเข้าออนไลน์ปุ๊บเสร็จแล้วก็เข้าไปที่ host อะ
ไหนฮอตอะ
บนสุดอะ host
ร้อนอ่ะร้อน
host อะ
H O T อะ
เออ H O S T อะ
ตกไม่คิดแน่
host
อุ้ย
แล้วไงต่อ
แล้วก็กดกด imposter หนึ่งคน
หนึ่งคน ไหนอินเตอร์ไง
ข้างบน <laughs> ข้างบนมันคือ imposter ข้างบนอ่ะ
ไอ้ที่เป็นรูปปั้นไงฮะ
เออ ข้างบนอ่ะ
เนี่ย
เออ
สองคนอ่ะ
มึงเอาคนเดียว คนเดียวปุ๊บแล้วก็เลือกข้างล่างสี่
มันเลือกไงวะ สามคนเลยนะ อ๋อกดคนเดียว
สี่ เออ
ข้างล่างสี่
เออ
เอ้ยลืม
ภาษาอะไรอะ
เดี๋ยว confirm
ตรงไหนวะ
โอ้มึง
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
โอ้พี่โก ไม่ไม่น่า
คอนเฟิร์มแล้ว
ไม่น่ามามสามได้
อ่ะโค้ด
C
C
O
O
D
D
E
D E
V G F
D อะ
C O D
C O D
E
E
G F
G F A E
พี่เขาได้ปะ
G F ลองดูก่อน
ไม่ได้
เหี้ยไม่ใช่
เอาใหม่เอาใหม่ไอ้กูบอกข้างบนนี่ใช่ไหม
คือว่าทั้งหมดเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออห่วย
เอาใหม่
เอาใหม่ตัวแรกตัวไหนนะ
C
ไม่ใช่ C ควายตัวแรก H
อ่ะ
X
N X
X
ตัวอะไรวะเนี่ย
เอาเหี้ย เหนื่อยอยู่
J
A
J
J ตัวไหนวะ
J
พี่โก้ J ตัวไหนมีหมอ J ตัวไหน
บ้า
ตัวนี้ปะ
V
B
J ตัวไหน
V V นะไม่ได้ E นะ
เอาเหี้ย J มีตัวเดียวมึงยังหายกัน
เอามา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  X ไอ้ H
H X G
H X A
ฮะ
H X G
เอาอี
J J A F
X J แล้ว เดี๋ยวเมื่อไหร่จะได้เล่น
ไอ้เหี้ย
กูถาม
เล่นไหมเนี่ย
อ่าตั้งสติก่อน
อ่ะ H H X J
H X J
แล้วก็
H ไอ้สัตว์เร็วๆ
เฮ้ยเร็วๆดิ
V G F
V G F แหมเมื่อกี้มันก็ไม่ได้พูดอย่างเงี้ย V
ได้ยังไอ้กู
F ลองดูดิ
งานไม่ได้
ได้แล้ว
เรา
เออ
ไม่ได้อ่ะโว้
ตับมึงมีปัญหา
ไอ้เหี้ยโทรศัพท์มึงไง
เออไม่ได้เลยอ่ะ
โทรศัพท์มึงมีปัญหาไอ้บูม
โอ้ได้ไม่ได้เลยอะไรอะไรนะ ฮะ โอเค เดี๋ยวกำลังไป กำลังไปเนี่ย
ฟังรู้เรื่องเหรอกูไม่รู้เรื่องเนี่ย
ไปเล่นข้างนอกไหมไปเล่นข้างนอก
เรื่องที่อะไรข้างนอก
อ้าวมึงเห็นไหม
ก็ก็แวะ
อ้าวไอ้เจ้าพุงเข้ามาแล้ว
เหรอ
อืม
อยู่ไหน
ไม่ใช่บูม
บ้าไปเถอะ
กดเริ่มเลยกดเริ่มเลย
ไปเล่นตรงกัน
ไม่มีเน็ต เดี๋ยวขอสายไปนึงไม่ตันก่อนรอรอเหี่ยว
กำลังไป
เอาไป
เอ้า เอา
รอนี่น้องมัน
ออก เชื่อกูออก ออกเกมไม่เข้าใหม่เลย
เนี่ยกูไม่ได้เป็น
ออกเกมไม่เข้าใหม่เลยกูนะ
ไอ้เหี้ยโก้
ไม่โหวตใครเอาฆ่าแต่หน้าตัวสีดำไม่โหวตครับ
เฮ้ยพี่ลุมลุมลุมกันโหวตลุมกันโหวตไอ้ตัวที่เห็นอะ
ยังมีมันมีคนเห็นกับคนไม่เห็นไง
พี่มองเห็นปะ
เห็นมันฆ่ากู
<laughs>
ไอ้เจ้ามอเตอร์พีเป็น
เอ็งกูมึงฆ่ากู
แล้วเนี่ยใครตั้งชื่อมอเตอร์พีวะน่ะสองอันเลย
อันเดียว
เพราะว่าตัวไอ้คนที่
ของมึงอะไม่ได้อ่านว่า MoreTHEPLAY อ่านว่ามอเทรปไอ้เหี้ย
อ๋อ
เออมัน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 เขียน A มันมันเขียน Y ไม่ได้
มันลืม A มันลืม A กับมันลืมอะไร P L A Y เออ
เอกับ วาย มีคนโหวตกูอ่ะกูตายแล้ว ฆ่าตอนหน้า
โง่
ไป
ไปเถอะ
เออเอาบาร์ปล่อยตายขึ้นไปเซลให้ด้วย
ไปเล่นข้างนอก
เดี๋ยวกูขับรถขึ้นให้เดี๋ยวดูสเต็ปเนี้ย ร้องไห้
ไอ้เหี้ยกว่าจะได้เล่น
อืมไม่ใช่